ด้านในนะ นี่เลยนะ เนื้อแหวนด้านในนะคะ สีสวยสดงดงามมากนะคะ จะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ สีสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่สำหรับวงนี้นะคะจะอยู่ในตะกร้าที่ห้าค่ะ หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สิบนะคะ ตะกร้าที่ห้าหมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สิบค่ะสำหรับวงนี้นะสีสวยมากนะคะคุณพี่ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ เป็นแหวนแกะสลักเป็นลายเถาวัลย์เกี่ยวซับกันบ้าง อันนี้เป็นลายแบบว่าเป็นลายมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเป็นแกะสลักลายเถาวัลย์เกี่ยวซับกันบ้างนะคุณพี่นะ นี่เลยค่ะ เป็นลายนี้เลยไซส์แหวนนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ไซส์แหวนห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ห้าสิบเจ็ดก็ยังใส่ได้อยู่นะวงนี้เนี่ยนะคะ สีเนี่ยจะออกเป็นโทนสีฟ้าฟ้า blue blue ค่ะ เป็นโทนสีฟ้าฟ้า blue blue แบบนี้แล้วก็ลายเถาวัลย์เกี่ยวซับเนาะ